มายามกิบอีกแล้วจ้ามื้อนี้
คนลักยามแล้ว
สงสัยสินั่นเด้
ยังอันนี้
สิมี บ่แม่นมันอันนี้มันอยู่จั่งซี้ติ
ข้อยเอาอันนี้ปลูก
นี่จ้า อันนี้ทางหน้าแบบนี้ คลองน้ำ นี่จ้า จักสิได้บ่ หรือแม่นเขาลักยามแล้วก็บ่จัก จกเด้อพ่อ งูเด้อ
ยังมีแต่กะปู
สิหมานหรือสิบ่หมาน <laughs> มีอยู่บ่ หัวลมกำลังออก มื้ออื่นอาจสิไคก็ได้ เออ เอากะปูไปจี่มื้อแลง ไปยกขึ้นมาสู่พี่น้องเบิ่งแหน่ โอ้ ก็พอได้อยู่เด้อ กะปูดอกล่ะ
ฝากบอกพวกมาเลาะนำนาเด้อครับ
<laughs>
เห็นของเพิ่นจังซี่ ยายสิอยากเบิ่งของเพิ่น
เออ
ยายสิอยากส่องอยากเห็น
เป็นจั่งใดล่ะ นี่ เออ ก็พอได้อยู่
มันส่องกันเห็นแล้วมันอยากเอาโลดตัวบาดนี่
เฮ็ดจั่งใดซั่นว่าติ
ก็เอาโลดแล้วบาดนี้
เออ เอาก็เอาตัว บ่ฮู้ตัวเนาะ บ่มีเจ้าของแหม บ่ได้นั่งเฝ้าสิว่าเด้
มันเกิดความโลภตัวมันเห็นของเพิ่น
ใช่ล่ะ โอ้ หมานอยู่นี่ โอ้ เทิงเอียน
นี่เนาะ
เออ ได้หลายอยู่เด้นี่ จี่กะปู มื้อแลงนี่จี่กะปู ใส่กิบไว้จ้า นี่หัวลมออกปลาก็สิเริ่มเข้ากิบเข้าลี เอียนน้อยนี่เฮาสิเอาไปปล่อยลงสาเด้อจ้า เอาไปปล่อยลงสาไว้ ให้เขาไปใหญ่ต่อไป ปกติแล้วก็บ่กินเอียนเนาะ ทางนี้ก็ได้
ใครบางไม่อยาก
ยัก
นี่เขาเฮ็ดอยู่ อาจจะเดือดเฮ็ดอยู่
เออ ก็บ่เป็นหยัง เขาจ่งกะปูไว้ให้อยู่ ปันกันกิน ได้หลายเติบอยู่ มีแต่กะปูปลาน้อยจ้ะ เพียบเลยจ้ะ เป็นฮ่องน้ำ ฮ่องน้ำหัวไฮ่ปลายนาเฮานี่ล่ะจ้ะ ทางเทิงก็สิเป็นจั่งซี้ ถ้าหัวลมออกปลาก็สิลงตอนลงลีลงกิบดี
เออ อย่ามาลักของกันเขา ไปก็ได้
<laughs>
ได้ง่ายเรา
เออ ขอบคุณหลายๆ จ้า สำหรับการรับชม อย่าลืมติดตามช่องแม่ใหญ่ต่ายแหน่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ